กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม ZEK KER กันเออวันนี้ก็อยู่กับผม ZEK KER กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราจะมาเล่น map Doors กันนะครับผมทุกคนผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเห็นคนเขาเล่นกันเยอะกันนะฮะคนเล่นตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน คนเลยนะครับผมคนเล่นเยอะมากทุกคนเอาละเออเรากดเข้าเลยนะไม่พูดพร่ำทำเพลงใดๆทั้งสิ้นใส่หูฟังสองข้าง This game contains of flash rise rise browse noise rise rise โอเค Enter continue ไอ้น้อง ว้าว มีเสียงเพลงด้วย ปิดเสียงเพลงยังไง Music Game Music Game Music Game โอเค โอเค เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน Setting ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะผมรู้สึกว่าเราเริ่มมาแล้วก็เราต้องทำไงเนี่ย มีเลือกด่านด้วยเหรอ เลือกด่านเหรอ อ่าเป็น achievement นะครับ แล้วก็เติมเกม อันนี้อะไรอ่ะให้ตายเถอะ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย เฮียกูตกใจหมดเฮ้ยมองอะไรวะ เฮ้ย เอ้ย นี่กูยังไม่เล่นกูยังขนลุกเลยนะเนี่ยทุกคน ไปด้วยไปด้วย กูไปด้วยเลย น้อง อันนี้เล่นครั้งแรกนะครับทุกคน ไปแล้ว loading ให้ขนลุกว่ะ ปิดไฟได้ไหมปิดไฟด้วยกัน ปิดไฟในขณะเล่นได้ไหม กูว่า ช็อกตายกันบ้างงานนี้ เอาละเอ่อ แล้วทำไงแล้วเพื่อน วิ่งตามเพื่อนไปแล้วกัน C โอเค เอ่อ ฮะ กด E เพื่อเอากุญแจ โอเค อ่ะฮะ โอเค ไปเลยเพื่อน <laughs> มึงนำเลย กูกลัว ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยกูกลัวจริงนะเนี่ย มึงนำเลย <laughs> เหี้ยขนลุกแล้วว่ะ ทุกคน ไอ้เหี้ยกูกลัวกูกลัว เชื่อมึง เชื่อกู ไอ้เหี้ยมึงอย่าเข้าตู้ดิ กูกลัวกูเข้าก่อนแล้วมึงอะไอ้เหี้ยชิงก่อนเลยเพื่อนทำไงต่อวะ เชื่อกลัวเนี่ย มึงอย่ายืนนิ่งดิเชื่อ เพื่อนอย่ายืนนิ่ง นี่กูยังไม่เจอผีเนี่ย โอเค เดี๋ยวเคลียร์ทางให้เพื่อน อะไรวะ โอเค โอเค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  โอเคเพื่อนโอเคโอเค ไอ้เหี้ยกูแอบด้วยเลยมึง เสียงอะไรวะ <laughs> กดอะไรวะ นี่กูกดมั่วเลย ไม่มีตัวอะไรมานะ กูถอด ไอ้เหี้ยมึงแอบทำไมกูเข้าด้วย <laughs> กูถอดหูฟังเหลือข้างเดียวเลยมึง ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยเราต้องทำไงอะ คือเราต้องเล่นยังไงอะทุกคน เชี่ย กูตามเพื่อนเลยแบกเกมกูด้วย กูดูกูดูลาดเราก่อนตู้ไหนมันสามารถวิ่งเข้าได้บ้าง กูเข้าตู้ก่อนเลย กูขี้กลัว เชี่ยเพื่อนไปไหนวะ กูออกเกมเลยน้องอ่าฮะมาใหม่อีกรอบหนึ่งเราต้องทำยังไงอะทุกคนผมไม่รู้เรื่องเลยนะ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย โอเคห้องนี้แล้วกันนะครับทุกคน ไปกัน let's go ทำไมกูมีสามคน สามคนก็ได้วะ แค่ เหมือน ไอ้เหี้ยเจ้าของโรงแรมอยู่ไหน โอ้ไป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 เหมือนจะเกมไววะ โอเคโอเคโอเค กูมากับเซียนไอ้น้อง อ่าฮะ โอเคโอเคโอเค เฮีย ไปไปไป ไปด้วยกันดิเพื่อนทำไมห้องนี้มันมืดจังเลยวะในนี้มีอะไร โอเคโอเคโอเคเพื่อน Wow that's pretty good bro that's pretty good What is this Okay let's go อืม ไม่จะมีผีเลยวะไม่จะน่ากลัวเลย ชิวๆอ่ะชิวๆอ่ะอืมไม่เหมือนตายแล้วอบอุ่นขึ้นเยอะนะฮะทุกคน เราด้วยเพื่อน โอเคโอเค เชื่ออะไรวะ ไป เราเปิดเทียนยังไงอะทำไมกูไม่มีเทียนวะ โอเคโอเค ไอ้เหี้ย <laughs> กลัวหูฟังออกเลยไอ้น้อง ไอ้สัส Hey I must โอเคดูเพื่อนเล่นละกันนะครับทุกคน จ่ายสามสิบ Robux เพื่อ revive เพื่อนเป็นไรนี่ดูตู้ทำไม ไปต่อเพื่อน เพื่อนเรารู้สึกว่าจะมึนงงเล็กน้อยแล้วก็เข้าไปในตู้นะฮะ เริ่มจะร้อนแล้วล่ะสิท่า ไม่ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบว่ะ เสียงแม่งน่ากลัว เสียงอะไรอ่ะ แตกหนึ่งน้องชายฝันดีครับน้องไม่งงนะเนี่ยทุกคน ถ้าใครรู้รู้วิธีการเล่นก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแต่ว่า ผีก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่อ่ะอืม ไม่ได้ไม่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับ นอนๆเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็มีคำแนะนำยังไงก็สามารถคอมเมนต์ให้ผมได้นะครับ แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายอยากให้เล่นแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยบาย